สวัสดีค่ะ izbam ช่างต่อขนตาในสวีเดนนะคะ ห่างหายจากการทำคลิปแบบนี้ไปนานมาก ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไม การจะทำคลิปคลิปหนึ่งนะคะ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องมาตั้งกล้องถ่าย แล้วก็ต้องมาพากย์อีกนะคะ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ เราจะพากย์อะไรเนี่ยแหละ บางทีในสมองมันก็รู้สึกตันนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะพากย์เกี่ยวกับอะไรดี เพราะฉะนั้นแบมก็อยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่าคลิปถัดไปเนี่ยอยากให้แบมจะทำคลิปพากย์เกี่ยวกับอะไรนะคะ หรืออยากจะสอบถามอะไรก็ได้นะคะ แบมก็จะได้มาทำคลิปตอบให้นะคะ ลูกค้าคนนี้นะคะ เป็นลูกค้าประจำเลยนะคะ เป็นเพื่อนร่วมสมัยตั้งแต่แบมเรียนป เก้า แต่เชื่อไหมทุกคนตอนนั้นเราไม่ได้สนิทกันนะคะ เราแทบไม่ได้คุยกันเลย ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห้องเดียวกันก็ตาม เนื่องจากตอนนั้นเราก็เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ แล้วบวกกับความที่เราไม่ได้ภาษาด้วยเนาะตอนนั้น จนเราจบป เก้า ไปนะคะ เราก็ไปเรียนภาษาอีกที่โรงเรียนอื่น ก็แยกย้ายกันไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ สี่ห้า ปีได้เลยนะ หลังจากที่แบมต่อขนตาไปได้ประมาณปีหนึ่งมั้งคะจำไม่ค่อยได้แล้วนะ เขาก็ได้มาทำการบุ๊กต่อขนตากับแบมนะคะ แบมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะเขาจำแบมได้ไหม แต่ตอนนั้นแบมจำเขาได้นะ ซึ่งหลังจากนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ก็ผ่านมา หกเจ็ด ปีแล้วนะทุกคน ซึ่งนางก็เป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เราจะไม่สนิทกันก็ตาม